เอาละครับทุกคนตอนนี้ว่าวได้ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งพี่เบนซ์ได้ถอยหลังวิ่งนะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นนะครับทุกคนโอ้โห อย่างสวยเลยนะครับ มันจะค้างบนสายไฟหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ ในช่วงเวลาที่พี่เบนซ์ห่างหายไปนานมากพี่เบนซ์นับได้น่าจะสักสิบปีทุกคน ก็คือวันนี้พี่เบนซ์ก็จะมาโชว์ว่าวโอ้โหเป็นว่าวตัวเก่งนะครับ เก่งไม่เก่งก็ลองดูนะครับ ซึ่งตัวแรกที่พี่เบนซ์ได้ทำนะครับ เป็นว่าวจากอะไรไม่รู้นะครับพี่เบนซ์ได้ทำมาจากเศษเหล็กชนิดพิเศษนะครับ ซึ่งมันโอ้โห มันใหญ่แค่ไหนทุกคนพี่เบนซ์วัดได้น่าจะสักสิบเซนพูดเบอร์แล้ว ก็คือพี่เบนซ์น่าคิดว่าน่าจะสักประมาณแปดสิบเซนนะทุกคนแปดสิบเซนประมาณนี้นะครับ พี่เบนซ์ก็จะวิ่งนะครับ ตอนเย็นคือช่วงนี้มันบรรยากาศมันร้อนมาก แต่ว่า พี่เบนซ์คิดว่ามันไม่มีลมนะครับทุกคน นะพี่เบนซ์ก็จะไปลองวิ่งดูนะครับ มันจะขึ้นหรือเปล่าโอ้โหเรามาดูลวดลายที่พี่เบนซ์ได้ทำนะครับโอ้โหสีสวยอย่างแจ่มเลยนะครับ โอ้โหใครเห็นแล้ว อยากได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวพี่เบนซ์ก็จะทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ หลังจากที่พี่เบนซ์ไม่ได้ทำคลิปนะครับ พี่เบนซ์ก็ติดภารกิจเยอะแยะมากมายไม่รู้ติดอะไรเยอะแยะกันนักกันหนานะครับ โอเค ต่อไปพี่เบนซ์ก็จะทำคลิปต่อเนื่องนะครับ ทุกคนก็ ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่พี่เบนซ์ห่างหายไปนานนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาอันบักใหญ่ของทุกคนพี่เบนซ์ก็จะไปวิ่งดูนะครับ มันจะขึ้นหรือเปล่านะ โอเค ไปกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้ว่าวได้ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งพี่เบนซ์ได้ถอยหลังวิ่งนะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นนะครับทุกคนโอ้โห อย่างสวยเลยนะครับ มันจะค้างบนสายไฟหรือเปล่าเนี่ย ถ้าโดนเนี่ยพี่เบนซ์โดนช็อตตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหมันขึ้นนะครับทุกคน อ่าฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขึ้นอย่างสวยงามนะครับไม่มีลมก็ยังขึ้นนะครับทุกคน โอ้โห เฮ้ยมันยังอยู่นะครับผม ทุกคนพี่เบนจะวิ่งอีกรอบนึงนะครับ โอ้โห ที่วิ่งพี่เบนนี่เยอะมากนะครับไม่มีใครมาวิ่งนะครับพี่เบนวิ่งคนเดียวนะครับถนนแถวนี้เป็นของพี่เบนทั้งนั้นนะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับให้รถไปก่อน โอเคไปกันเลยห้อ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 ยขึ้นไปนั่นนี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว มันจะค้างบนสายไฟหรือเปล่า พี่เบนซ์จะโดนช็อตไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โห เหนื่อย เหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว โอ้โห เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว โอ้ยเหนื่อยแล้วไม่มีลม อุ้ยหักแล้วมั้งน่ะ โอ้โหเหนื่อยมากครับทุกคน นี่นะครับเชือกที่พี่เบนซ์ได้ใช้ วิ่งนะครับเดี๋ยวพี่เบนซ์เก็บก่อนนะ เก็บก่อนเก็บก่อน เหนื่อยมากเลย เป็นการออกกำลังกายในตัวนะครับ อ่า โอเคสำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับพี่เบนซ์คราวหน้าจะเอาว่าวแบบตัวใหม่มาเรื่อยๆนะครับจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามพี่เบนซ์ด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม